คนที่อยู่ในบ้าน ฟังทางพี้
ใช้จิต
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้อ้อมท่านไปเบิดแล้ว
จะเยียะอะหยังลงไป กึ๊ดหื้อนักๆ ลูกเมีย ป้อแม่ปี้น้องของท่านรออยู่ตังนอก จะเยียะลงไป ต้องกึ๊ดนักๆ เน่อ
ก็เนี่ยนะ โอ้ พาเมียมาอยู่ข้างหน้านี่ อย่าคิดมากนี่ ลูกกับเมียอยู่นี่นี่ นะ เขากันตัวเป็นพยาน ล่วง ไม่ต้องกลัว
ทางการสิให้ความยุติธรรม บ่ต้องย้าน ให้ฟ้าวออกมา อย่าคิดต่อสู้เด็ดขาด
ใจเย็นๆ นะครับ เฮาจะใจ๊มาตรก๋าน จากน้อยไปหานัก เฮาจะหื้อเวลาหื้อท่านนับ หนึ่ง สอง สาม กึ๊ดได้หรือยังครับผม กึ๊ดบ่ได้เฮาจะนับต่อเน่อ สี่
นับ 1 ถึง 5
เดี๋ยว อย่าแคบล่วง ไม่ต้องกลัว เจ้าหน้าที่นับ 1 ถึง 5 ให้เวลาคิด ลูกกับเมียอยู่ข้างหลังนะน้องนะ อย่าสู้ อย่าสู้น้อง ไม่มีใครอยากให้เจ็บ ไม่อยากให้ตาย
นับเลย
เรานับแล้วนะ หนึ่ง สอง ฮะ อย่าสู้ อย่าสู้น้อง อย่าสู้
นับแบบปากใต้ไหมเนาะ
หนึ่ง สอง สาม ยกมือขึ้น เอาปืนลง เอาปืนลง อย่าสู้ อย่าสู้
มา มา ค่อยหยับออกมาเรื่อยๆ ทางการสิบ่เฮ็ดหยังเจ้า
ออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
มา ค่อยๆ เตียวออกมาครับ ค่อยๆ เตียวออกมา ค่อยๆ ค่อยๆ ครับ หมอบ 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 หมอบ